ใช่ค่ะ
เราเคยเจอกันที่นี่น้องนินิวนะครับ นี่ครับเป็นพรีเซนเตอร์สาวสวยให้กับพัทยาซิตี้เอ่อ Running Club นะครับ ใช่ไหม วันนี้วิ่งเท่าไหร่กันดีครับนี่ pacer เหรอครับ ใครเป็น pacer ใครครับ
Pacer ค่ะ
<laughs> pacer ต้องวิ่งนำหน้าครับ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงเนาะโอ้ชิวๆ
กิโลที่สองนั่นเนี่ย
I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby. Just take a leap of faith. Come on, just take my hand.
ทำไมต้องมาวิ่งที่นี่ครับพัทยาครับ
ไม่เคยมาค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
เป็นไงครับชอบไหมครับ
ชอบดีค่ะ สนุกดี
ปีหน้ามาอีกนะครับ
น่าจะมานะคะ
โอ้ที่มีหนุ่มคุมแล้วเหรอ
ไปแล้ว
หนุ่มหนุ่มหน้าตาดีไม่มาคุมแล้ว
ทิ้งไปแล้ว
แอบจีบได้นะครับคนนี้ แฟนไม่อยู่ วิ่งเท่าไหร่ดีครับพี่
ชั่วโมงห้าสอง
โอ้สบายอยู่แล้วชิว
We'll take over the world. Together we'll go high. We'll make the most of life. If you let me be your girl.
ลิตา underscore ตาค่ะ
ๆอีกทีนะครับลิตาสะกดยังไงครับ R I
R I W T A ค่ะ I W T A
R W T A โอเค
ขอบคุณนะคะ
เจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับเนี่ย
หมวยค่ะ
คุณหมวยมาจากที่ไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
ทำไมต้องมาวิ่งพัทยาครับพัทยาดียังไงครับ
เอ่อเพื่อนบอกว่ามันยากดีค่ะ
หัวใจตี๋ใหญ่เต้นละรัวเลยเนี่ยร้อยเจ็ดสิบสองแล้ว ยาก
หนูร้อยแปดสิบแล้วค่ะ
โอ้โหน้องหมวยก็ตื่นเต้นกันนะเนี่ย
ตื่นเต้นค่ะ
P P ค่ะ
P I M
P I M
P I
P I M O N underscore แล้วก็
เดี๋ยวขอเข้าเฟรมกับน้องมิ้นหน่อย น้องหมวยด้วย แชะ น้องเสื้อเขียวเหนียวซับ ตามมาทันแล้ว สวัสดีครับ ถ่ายถ่ายได้ไหมครับ น้องอะไรครับเนี่ย ลิลลี่นะครับ